ถ้ามาที่โคขุนนะครับ ถ้าแนะนำจริงก็คือโคขุน แล้วก็เราเพิ่มมาคืออาหารอีสานของเราคือลาบเซียนกี้นะครับ จะเป็นทั้งก้อยมะนาวย่างเสือคลุกฝุ่นจุ เรามีอาหารอีสานเข้ามาเต็มเมนูครับตอนนี้ สวัสดีครับ ผมโอมครับเจ้าของร้านโคขุนอุบลครับ ตอนแรกผมเป็นคนชอบทานโคขุนด้วย แล้วก็ด้วยทีนี้ผมเปิดร้านอยู่ที่สาขาแรกอยู่ที่สาขาอุบลอยู่ตรงข้างเซ็นทรัลก่อนถึงเซ็นทรัลนะครับ เปิดได้ประมาณ 3 ปีแล้วครับ เราก็เลยมีแนวคิดที่จะขยายสาขา มาทำอีกฝั่งหนึ่งของเมืองอุบล ตรงนี้คือเป็นวารินชำราบ แล้วก็ร้านนี้เราก็ collab กับลาบเซียนกี้ครับ ซึ่งลาบเซียนกี้เป็นเพื่อนสนิทของผม ก็เลยได้มาทำตรงนี้เป็นโคขุนอุบล X ลาบเซียนกี้สาขาวารินชำราบครับ ก็โอเคครับผลตอบรับก็โอเคในระดับหนึ่งเราเปิดร้านมาได้ 1 เดือนพอดีครับสำหรับสาขาวารินครับร้านนี้เราจะเน้นเป็นบรรยากาศที่ดีกว่า เพิ่มเติมมาคือห้องแอร์ข้างใน แล้วก็ข้างนอกเราจะมี 3 เป็น 2 โซนนะครับ มีโซน outdoor ด้วย แล้วก็โซน open air แล้วก็โซนห้องแอร์ครับอาหารร้านเราจะมีหลากหลายเมนูมากขึ้น ไม่ได้มีเฉพาะโคขุนครับเราก็จะมีอาหารอีสานเข้ามา มีพวกอาหารไทยจีนครับแล้วก็มีพวกปลาหมู คือจุดเด่นจริงๆเราก็คือโคขุนนั่นแหละครับคือตัว signature ของเราคือชุดโคขุนปิ้งย่าง แล้วก็โคขุนกระทะร้อนนะครับ แล้วก็เราเสริมเข้ามาคือเราจะมีอาหารหลากหลายเมนูมากขึ้นจากเดิมเยอะขึ้นเลยครับ ซึ่งสาขาแรกของเราก็เพิ่มเมนูตามมาด้วยเนื่องจากระยะเวลาเราเปิดมาเป็นเวลา 3 ปีละ ครับผม
Painted freckles on my cheek. So good. Birds sing in perfect harmony. It's all caving in when it all could have.
ร้านเปิด 10 โมงครับ แล้วก็ปิดประมาณ 5 ทุ่มครึ่งโดยประมาณถึงเที่ยงคืนครับ ไม่เกินเที่ยงคืนครับผมสำหรับหมู่คณะจัดทัวร์หมู่คณะมาก็เราก็ยินดีให้บริการครับ ดนตรีสดเรามี 3 วงนะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ 6 โมง 6 โมงเย็นถึง ประมาณ 5 ทุ่มโดยประมาณครับ 3 วงจัดเต็ม 3 รอบครับ ก็ทางร้านเราก็มีความยินดีนะครับที่ให้บริการอาหารหลากหลายเมนู เปิดบริการตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปนะครับ มีหลากหลายชนิดบางคนคิดว่าร้านเรามีแต่โคขุนไม่ใช่นะครับ ชื่อเราคือชื่อโคขุนอุบลเฉยๆ นั่นคือเป็นตัว signature ของเราแต่ร้านเราก็มีเมนูเพิ่มเมนูหลากหลายเข้ามายิ่งตอนนี้เรามาทำตรงนี้คือเรามีอาหารอีสานเต็มรูปแบบครับ เพราะว่าเราได้มา collab กับลาบเซียนกี้ด้วย มาทำด้วยกันก็มีเมนูปลาเมนูทะเลหลากหลายครับผม พิกัดร้านเราก็อยู่จากเส้นสะพานใหม่หรือสะพานเกียงนะครับ เข้ามาเส้นวารินเข้ามุ่งหน้าเข้าตัวอำเภอเมืองจะร้านจะอยู่ซ้ายมือเด่นชัดครับผมป้ายใหญ่เลยครับโคขุนอุบลครับผมจองโต๊ะได้ที่ 0932697888 นะครับผมหรือว่าทางเพจร้านก็ได้ครับทางที่เพจร้านโคขุนอุบล X ลาบเซียนกี้สาขาวารินชำราบครับแล้วก็ฝากร้านสาขาอุบลไว้ด้วยก่อนถึงเซ็นทรัลนะครับเป็นสาขาแรกของเราครับผม